น้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการปฏิบัติธรรม ฟังธรรมต้อนรับ คณะสงฆ์จาริกธุดงค์ในวันนี้คืนนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง เสียงอาตมาก็ไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าไหร่ ทั้งไอทั้ง ไม่ค่อยได้นอนพูดตรง เพราะว่าตั้งแต่ช่วงธุดงค์มานี่ บางคืนก็นอน 5 ทุ่มเที่ยงคืน ช่วงไหนที่ มีงานอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องก็จะ ตี 3 ตี 4นอนชั่วโมงหนึ่ง ช่วงอาทิตย์กว่าๆนี่นอนประมาณ วันละ 3-4 ชั่วโมง กลางวันก็ ตั้งแต่จังหวัดตาก ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนมา จนถึงเขตจังหวัดตากที่บ้านแจ้เนี่ย ยังได้พักอยู่เพราะว่า ไม่มีโยมเท่าไหร่ เพราะมีแต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงชาวเขา พอทำวัดสวดมนต์เสร็จ ก็ไม่มีใครไปกราบ ไม่มีใครไปถวายอะไร ก็ได้พัก ได้ภาวนาได้ปฏิบัติอยู่ ส่วนตัว ช่วงเดินในเขากลางวันก็ คือไม่มีคนที่จะ มีอยู่แต่ว่าก็ น้อยมาก เพราะว่า บ้านหนึ่งห่างประมาณ 20 กว่ากิโล จะมีก็มีแต่โยมนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย โยมคุ้นเคย ที่ดูแลที่ไปมา เวลาไม่มีหมู่บ้านก็ทำข้าวห่อไป ถวาย ในเขาในป่า ก็อยู่ได้ แต่มาว่าเส้นแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นเส้นที่ ดีมากๆเลยในการเดินธุดงค์ เข้ามาแม่จ๋าแม่แจ่ม เข้ามาอมก๋อยออกมาที่อำเภอบ้านตาก พอเข้าไปข้างใน มันบรรยากาศก็ดี แล้วก็ธรรมชาติหมู่บ้านก็ไม่ค่อยเยอะ คือแทบจะ ไม่ค่อยมีโยมมาเกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่ ซึ่งทีแรกอาตมาไม่ได้คิดจะเดินเส้นนั้นนะเพราะว่า เมื่อ10 กว่าปีประมาณอาตมาเดินแม่ฮ่องสอนสังขบุรี แล้วก็ประทับใจกับตะเข็บชายแดนพม่า ก็คิดว่าจะไปเส้นเดิมไปเยี่ยม ญาติโยมที่เคยทำบุญ แต่พอมีโยมไปสำรวจว่า อาจารย์จะมาสุโขทัย มาพิษณุโลกมาเพชรบูรณ์อาจารย์ต้องมาเส้นนี้เพราะว่า มันจะตัดออกมาบ้านตากได้ ก็เลยตัดออกมานี่ แต่ว่าอาตมาก็ยังโชคดีว่า เดินธุดงค์ปีนี้ ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นอะไรเลย จะว่าเป็นบุญ ถามว่ามีเป็นหวัดเป็นไอไหมก็มีอยู่ แต่ไม่ถึงขนาดว่า ไม่ได้กินยาสักเม็ด สาธุให้ไหม สาธุ จะกินก็ไม่รู้นะลืมไหม คือไม่ได้เหมือนกับป่วยไข้อะไร ถามว่าเหนื่อยไหม ลำบากไหมก็เหนื่อยก็ลำบาก แต่ว่ามันก็เป็นความลำบากที่เป็นบุญ เหนื่อยที่มีคุณค่า แล้วก็ได้เห็นภาพ พระสงฆ์หมู่ใหญ่เห็นภาพความศรัทธา ที่อาตมาตั้งใจมาที่นี่เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือระยะทางมันพอดีเพราะว่า ปีนี้อาตมาเดินช้าปกติจะเดินวันที่1 ธันวา ปีนี้ติดอบรมอุปัชฌาย์ก็เลยเลื่อนมาจนถึงวันที่9ก็เลยต้องเลื่อนมาถึง19แต่ว่ามีความรู้สึกว่า สถานที่ตรงนี้นี่ อาตมายอมความคิดของท่านอาจารย์เจ้าอาวาสท่านคิดได้ยังไง ไอ้เรื่องทำนี่ ถามว่าทำได้ คือถ้ามีคนคิดให้ สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าคนที่จะคิดเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้า5 พระองค์เนี่ย ท่านคิดออกมาได้ยังไงและเจดีย์ที่เราเห็นอยู่ด้านข้าง ซึ่งถือว่าเป็น อันนี้ไม่ใช่เป็น ของท่าน คนเดียวเป็นมรดก พี่น้องเพชรบูรณ์ท่านผู้ว่าก็คงภูมิใจ และเป็นของคนไทยเป็นของพุทธศาสนา ในองค์ประกอบของพุทธศาสนานี่ มีอยู่4 ส่วนคือ 1 ศาสนวัตถุ 2 ศาสนพิธี 3 ศาสนบุคคล 4 ศาสนธรรม ถ้าเรามองแบบใจเป็นกลางนะ แล้วก็ไม่มีอคติ คือบางคนนี่ อาจจะมอง ด้วยความคิดของตนเองว่าการสร้างวัตถุนี้ มันเข้าไม่ถึงธรรม คือคิดว่าวัตถุนี่เป็นเปลือก ไม่ใช่แก่น ถ้าเรายังหลงยังติดอยู่ในวัตถุ เราก็อาจจะเข้าไม่ถึงธรรม ก็ใช่ แต่ว่าถามว่าการที่จะเข้าถึงธรรมได้ ก็ต้องอาศัยวัตถุส่วนหนึ่ง ที่จะเป็นเครื่องส่งเสริม ที่จะเป็นเครื่องเกื้อหนุน ทำไมอาตมาต้องเลือกเดินระหว่างพระธาตุ แต่ละพระธาตุ พระธาตุนคร พระธาตุนครปฐม พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุพนม ปีที่แล้วเขาคิชกูฏ พระธาตุพนม เพราะว่าสถานที่นี้ มันเป็นแรงบันดาลใจ แม้แต่เวลาไปอินเดีย ไปอยู่ที่เจดีย์พุทธคยา ไปอยู่ที่ต้นโพ ปีนี้อาตมากำหนดเดินธุดงค์ทั้งอินเดีย ทั้งเนปาล แต่ว่าเป็นช่วงที่ ไม่ได้เดินตลอด อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะขึ้นรถ เพราะว่าเวลามันไม่พอ แต่ก็ถือว่าได้เป็นบุญต่อยอดให้กับพระ ศาสนาวัตถุนี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ หนึ่ง สร้างเพื่อใช้ คือเราจะใช้นี่ห้องน้ำ ศาลา กุฏิ อันนี้เราต้องใช้ ถามว่าในครั้งพุทธกาลพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพก็ใช่ แต่ว่าถ้าสมมติมีศรัทธา ที่จะมาสร้างเพื่ออำนวยความสะดวก ให้เราอยู่ได้ไม่ลำบาก เป็นกุฏิ เป็นศาลา อันนี้ไม่ต้องสวยงามอะไรมาก คือให้อยู่ได้ อย่างในวัดป่าบางที่ท่านก็จะอยู่แบบเรียบง่าย ไม่มีอะไรมาก คืออยู่ได้เพื่อปฏิบัติ ถามว่าอยู่จริงๆโดยไม่มีอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้อยู่นะ อาตมาเดินธุดงค์มานี่ ขออภัย 70% อาตมาก็จะอยู่ในป่ากับอยู่ในทุ่ง ที่เดินมาตลอดเส้นทางนี้ จะมีพักวัด พักโรงเรียน พักสถานที่ที่ เหมือนกับมีที่สะดวกหน่อยประมาณสัก 25% เป็นโรงเรียนบ้าง เป็นวัดบ้างอะไรบ้าง ถามว่าอยู่แบบไม่มีได้ไหม ได้ แต่ว่าบางครั้ง อย่างพวกเรามา จะให้พวกเราไปนอนในป่า โดยที่ ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีที่อาบ ไม่มีที่อะไร มันก็เป็นเรื่องไม่สะดวก การสร้างเพื่อใช้จึงมีความจำเป็น อันนี้หนึ่ง สอง สร้างเพื่อโชว์ โชว์ความเป็นไทย โชว์ความ เป็นพุทธ โชว์อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ อันนี้มันเป็นมรดกเลย เป็นความภูมิใจ อันนี้อาจจะไม่ถึงขนาดว่า เลิศหรู แต่ว่า ให้มันมีความ ลึกซึ้งทางจิตใจทางวิญญาณ คือเขามีความรู้สึกว่า นั่นคือตัวตน นั่นคือลักษณะ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นจุดขาย เป็นเครื่องที่แสดงออกถึงการพัฒนาทางด้านจิตใจ ทางด้าน อะไรต่างๆที่มัน เห็นถึงความละเอียดอ่อนของจิตใจของคน ที่มีความศรัทธาที่ได้แสดงออก สุดท้ายที่นี่ สร้างเพื่อบูชา นี่ บูชาใคร บูชาพุทธเจ้า คำว่าพุทธบูชาสั้นๆนี่ โอ้ลึกซึ้งจริงๆเลย แต่ก่อนอาตมาไป กำแพงเพชรไปเห็นวัดติดติดติดกันที่เมืองเก่า อาตมาก็สงสัยว่า ทำไมวัดติดกันเป็นไปได้เลย แต่พอไปที่อินเดียทีนี้ อินเดียเนี่ยวัดแบบ หลังติดกันเลย วัดแต่ละวัดนี่ติดกันแบบมีแต่วัดเนาะ ทำไมวัดเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเขาสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ถ้าใจ มันมีความรู้สึกที่มัน คือ มันรักพุทธเจ้า มันรักพุทธศาสนา คือมันให้แล้วเนี่ย อะไรที่สามารถจะทำได้ มันจะไม่มีข้อแม้ ว่าลำบากก็ดี ว่าต้องทำอะไรต้องดี ต้องอยู่อย่างไรก็ดี อันนี้เราถวายเป็นพุทธบูชา อย่างที่นี่ที่ท่านสร้างเนี่ย ถามว่าวัตถุนี่ไม่เข้าถึงธรรม บางท่านอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นี่ จะเป็นมรดกพวกเราตายแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ยังอยู่เลย อาตมาไป หลายที่ ไป มันดาเลย์ไปพุกาม ที่เป็นเมืองเจดีย์ ถามว่าคนที่สร้างเขาตายไปตั้งแต่สมัยไหนแล้ว สถานที่ต่างๆทางพุทธศาสนา สัมเวสีก็ดี พระธาตุต่างๆในเมืองไทยก็ดี สถานที่เหล่านั้น คนที่สร้างตายไปแล้ว แต่วัตถุเหล่านั้นกลายเป็นมรดกที่ทรงค่า กับจิตใจ ของผู้คนที่ได้ไปกราบไปไหว้ ถ้าพูดถึงความรู้สึกแล้ว อาตมานี่แหละคนหนึ่งที่สมัยก่อนไม่ พูดตรงๆไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวัตถุ แต่ด้วยเพราะว่า เราปลูกฝังด้วยธรรม อยู่กับท่านพระอาจารย์ท่านก็จะเน้นเรื่อง การอยู่แบบเรียบง่ายการอยู่อะไรที่มันคือไม่ให้รบกวนญาติโยมในการอะไรต่างๆแต่พอได้ไปเห็นสถานที่แต่ละที่แต่ละที่ แล้วก็ได้ความรู้สึกว่า เราไปแล้วเราศรัทธา ถามว่าเราเนี่ยสชิกอยู่ที่นี่นี่ ถ้าสมมติเราทำอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ไหนที่ไม่มีที่สำคัญทำได้ไหมได้ แต่ว่ามันไม่เหมือนอย่างนี้ เวลาอาตมาไป ธาตุพนมก็ดีไปเจดีย์ก็ดีไปที่ไหนก็ดี มันจะได้ความรู้สึก มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับพระ โดยเฉพาะบางที่ ที่บรรจุภาษาลีลิกธาตุ ภาษาลีลิกธาตุนี่ ท่าน บางท่านอาจจะไม่เชื่อเลย อาตมานี่ก็ไม่เชื่อสมัยก่อนเอา เขาพระธาตุให้ดูพระธาตุเสด็จมาอาตมาก็คิดในใจคืออาตมาจะไม่เถียง เพราะว่าไม่ชอบเถียงไม่ชอบมีปัญหา แต่ว่าใจนี่ ไม่ยอมรับบางที คือไม่เชื่อว่า โกหกเราหรือเปล่าหลอกเราหรือเปล่า จนอาตมาไปอินเดีย ได้พระธาตุเสด็จที่อินเดีย2 ครั้ง ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะซึ่ง ไม่ใช่อาตมาเป็นผู้วิเศษ แต่ว่ามัน คือความรู้สึกเรามันปีนั้นอาตมาเดินธุดงค์ที่อินเดีย แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากพัก คือกำหนดว่าถ้าไปอินเดียพาพระไปอินเดียครบ5 ปีอาตมาจะพัก เพราะว่าตั้งใจไปแล้วตั้งแต่ไปอินเดียครั้งที่2อาตมาไปอยู่ที่ต้นโพ38 วัน เดินรอบเจดีย์พุทธคยาวันละ108 รอบ อันนี้เฉพาะที่นะ ที่ไม่นับอีกคิดว่าวันหนึ่งประมาณ150 รอบโดยประมาณ อดข้าว7 วันที่ต้นโพ อาตมาอธิษฐานทุกวันว่า ขอให้อาตมาได้พาพระมาเดินธุดงค์อินเดียมันเป็นความฝัน คือเดินเมืองไทยมาทั่ว ทุกภาคแล้วแต่ว่าอินเดียมันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึก แต่ว่าเรายังไม่ได้พาพระมา อาตมาก็ไปอธิษฐานอยู่ที่นั่น จนไปมามันก็เป็นบุญ ที่ ได้คิด ว่าจะพาพระไป แล้วก็ปรากฏว่าโยมหลายท่านที่อยู่ที่นี่ก็ดีแล้วก็ที่ไม่ได้มาก็ดีก็บอกว่า ถ้าอาจารย์จะไปจริงๆ ก็ไปได้นิมนต์ก็จะช่วยหาเจ้าภาพให้ อาตมาก็เลยพาพระไปปีนั้น38 รูป 38 รูป ไปอัญเชิญ พระสารีริกธาตุที่เมืองราชคฤห์ ปรากฏว่าพระสารีริกธาตุเสด็จมา 38 ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อ อาตมาไปได้ที่พุทธคยา วันสุดท้ายวันพระ สวดธรรมจักรเสร็จเข้าไปทั้งลมทั้งฝนมาที่ต้นโพ ปีนั้นได้มาอีก 7 องค์ อันนี้ยัง คือตอนนี้เราเชื่อแล้ว แต่ว่าที่อาตมาเชื่อจริงๆ คือพระถวายมา ท่านอยากให้ ครูอาจารย์มีพระธาตุ เพราะอาตมาแต่ก่อนจะไม่เชื่อ พอท่านถวายมาก็เก็บไว้ พอเก็บไว้จนเป็นปี เป็นปี มีพระมาขอแบ่งให้พระไป3 องค์ พระโทรมาหาอาจารย์ พระธาตุอาจารย์ถวายผมมาจาก3 องค์ ตอนนี้เพิ่มเป็น9 องค์ ของอาจารย์เพิ่มกี่องค์ อาตมาไม่ได้ดูแล้ว คือให้เขาไปก็เก็บไว้ก็กราบบูชา ก็คิดสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงไม่จริง ก็เลยไปเอาของตัวเองมาเปิดดู พอเปิดออกก็ตกใจแล้ว เพราะว่า เรารู้อยู่ว่ามีประมาณ10 องค์ พอเปิดออกก็เห็นเพิ่มขึ้นมาก็เลยเอามานับ ปรากฏว่า 89 องค์ จากแค่10 กว่าองค์ ที่ให้ไปเหลือประมาณอีกไม่ถึง10 องค์ ถามว่าทำไมต้องเชื่อ ก็ของเราอะ เราเก็บไว้อะ ใครจะเอามาใส่ ถ้าเป็นของคนอื่นเราก็จะบอกว่าเราไม่เชื่อ เพราะมันไม่ใช่ของเรา แต่วันนี้ของเราเราเก็บไว้ แล้วเราก็รู้ว่ามีเท่าไหร่ อันนี้เลยหลอกตนเองไม่ได้ ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยอาตมาคิดไปทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นธาตุแตกตัวเป็นธาตุอย่างนั้นอย่างนี้ คิดไปตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าอาจจะเป็นอะไรที่มัน คืองอกขึ้นมาเอง และแตกตัวไปเอง แต่พอมาได้ บางทีให้พระลูกศิษย์ไปหาย บางคนเพิ่ม บางคนให้ไปเอามาคืนอาตมา เป็น 20-30 องค์เพิ่ม เป็นได้ไง อันนี้เล่าให้ท่านฟัง ไม่ใช่ว่า อยากให้ ญาติโยม ไป หลงหรือไปติดในสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าอยากให้เราได้เชื่อว่า คุณพุทธเจ้าเนี่ยมีจริง ถึงแม้ว่าท่านจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ในเรื่องสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ไม่ควรดูถูก ไม่ควรลบหลู่หรือไม่เชื่อเหมือนอาตมา ที่เคยไม่เชื่อมาแล้ว การสร้างสถานที่ที่บรรจุ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ถวายเป็นพุทธบูชา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นมรดก เราตายไปกี่รุ่นกี่รุ่น อย่างที่ภูกาม อย่างที่หลายๆที่นี่ สิ่งเหล่านั้นก็ยังเป็นมรดกให้กับลูกหลาน ให้คนได้ไปเที่ยวไปกราบไปสักการะบูชา ไม่ได้ตายตามคนไป อาตมาไปที่เลไปที่ลาดักเมื่อไม่นานเนี่ย ไปเห็นพุทธรูปองค์หนึ่งซึ่ง อยู่ท่ามกลางอิสลาม ซึ่งพี่น้องอิสลามก็ดีนะ ที่แคชเมียร์ที่ออกไปทางคากิวออกไปทาง นี่โยมก็เคยไปอยู่ ที่เลที่ลาดัก เขาไม่ทำลาย ถึงเขาจะไม่ดูแลรักษา ก็ยังดีที่ว่าเขาไม่ทำลาย อายุประมาณ 1,600 ปีประมาณนี้ ถามว่าผ่านมา 1,600 ปีเนี่ย คนที่สร้างตายไปนานแล้ว แต่ว่าที่ตรงนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ คนพุทธต้องไปครับ ท่ามกลางอิสลาม ซึ่ง พี่น้องอิสลามก็ยังดีอยู่ที่ว่าเขาไม่ทำลาย เขาก็ยังให้เราไปกราบไปไหว้ไป สักการะบูชา พอไปเห็นแล้วนี่ โอ้ได้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งเลย ไปเห็นวัดที่เขาลำบาก ไปเห็นวัด ที่ลำบากอ่ะ ทำให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึกรักบ้านเราอีกเยอะเลยครับ เวลาไปเห็นเขาหนาว เขาลำบาก พระ ท่านที่ท่านอยู่ อะไรอะไรต่างๆนี่ทำให้คิดว่าพวกเรานี่ โชคดีมากครับ โชคดีที่พวกเราได้เกิดในเมืองไทย ที่เรามีธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ที่เลที่ลาดักเหมือนดาวอังคาร มีแต่ภูเขาหิน แต่นี่มีธรรมชาตินี่เขาค้อนี่โชคดีมาก อาตมาเคยเดินธุดงค์ผ่านเมื่อ 15 ปี มีแต่ป่าข้าวโพด แถวแคมป์สน แถวซับไพวัน ออกมานี่เนี่ย หมู่บ้านเนี่ย จะมีบ้านอยู่ ไม่เท่าไหร่ พอผ่านมาแต่มา 15 ปี 16 ปี คนละเรื่องเลย เดินธุดงค์มาเห็นโยมติดป้าย ที่อยู่ไม่รู้กี่ไร่ ขาย 180 ล้าน โอ้โห อันนี้จะว่าเป็นสิ่งที่พวกเราได้เห็นความสำคัญว่าที่นี่ จะเป็นมรดก ให้กับพุทธศาสนา ให้กับลูกหลานอีกนานแสนนาน และอาตมาก็คิดว่าพระที่มาที่นี่ ก็จะได้แรงบันดาลใจ อันนี้ต้องยอม พระอาจารย์บารมีท่านเจ้าอาวาสว่า ท่าน สุดยอดมาก ในเรื่องความคิดไอเดียอะไรต่างๆที่ท่านคิดออกมาเนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่ว่าเป็นบุญของท่าน ที่ได้สร้างมาได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือท่านเมตตา อาตมาจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนมาที่นี่ เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ท่านทำด้วยความเมตตา อาตมาเดินมาเนี่ย ไปที่ไหนยังไม่เคยมีเจ้าของสถานที่ไปหาอาตมาถึง2 ครั้ง แต่ว่าหลวงพ่อเจ้าวาดที่นี่ ไปหาตั้งแต่อาตมามาถึงสุโขทัย ไปเยี่ยมไปถามข่าวเป็นอะไรยังไง แล้วก็ไปบอกว่า ถ้าจะมาที่นี่ เหมือนท่านยกวัดให้เลย เราจะอยู่ยังไง เราจะใช้ยังไง ไม่มีข้อแม้หรอก คือบางที่บางที่นี่ไม่เหมือนกันเนี่ย ไปบางที่นี่ แม้แต่ห้องน้ำยัง ปิดประตูไว้ แต่ไม่ควรพูดหรอก เดี๋ยวมันจะนั้น เดี๋ยวมันจะไม่ดี เดี๋ยวจะว่าพวกเดียวกัน บางทีขยะ โอ้ย อาตมาเคยโดน ไม่ใช่โดนด่าหรอก พอดีกลับออกมาพระไปหมด อาตมาก็ตรวจนะ พอเดินมาเจอเจ้าวาด ขยะก็ไม่เก็บ ดูดิ ทิ้งมันอย่างนี้ ใครจะมาเก็บ ใครจะมารับผิดชอบ อาตมาก็เลยเดินไปไกล กราบขอโทษครับหลวงพ่อ พอเห็นหน้าอาตมา ฮะ ยังไม่ไปเหรอ อาตมาก็ขำๆ เลยบอกไปแล้วท่าน อาตมาก็เลยบอกพระ บอกพวก คนขับรถพวกพ่อขาว ไปเก็บขยะให้หมด คือบางทีก็ไม่เข้าใจนะ เขาเก็บไปกองไว้ ก็ไม่ได้เก็บ หรือว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มาเก็บ มันจะมีหน่วยเก็บตกอีกทีนึง ท่านไปเห็นท่านก็ คิดว่าคงจะปล่อยทิ้งอะไรเงี้ย ท่านก็เลย ทิ้งงี้ได้ไงขยะ ใครจะมารับผิดชอบ มาอยู่แล้วยังมาทำสกปรกอย่างนี้ ท่านก็พูดไปหลายอย่าง อาตมาก็ ไม่ใช่อาตมาไปทำอะไร อาตมาไปเข้าห้องน้ำ ก็เลยเปิดประตูออกมาก็เดินออกมา ก็เลยครับหลวงพ่อขอโทษครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขามาจัดการ ยังไม่ไปแล้วครับ ครับยังไม่ได้ไปกำลังดูอยู่ อันนี้พูดถึงว่า หลวงพ่อท่านอาจารย์ท่านเมตตามาก ที่นี่จะเป็นที่ที่ให้เราได้มา สร้างประวัติศาสตร์ในการเดินทางร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ว่าดีใจดีใจมากจนไม่สามารถจะพูดออกมาหมดได้ เพราะว่า คือเห็นศรัทธา เห็นพี่น้อง เห็นพระสงฆ์ คือมันเกินบรรยาย ถ้าพูดตรงๆ อยากร้องไห้ อยากร้องไห้ วันนี้พระมากราบ เกือบอดไม่ได้ พระก็กอดร้องไห้ ท่านก็ดีใจว่าท่าน บางองค์พูดว่าโอ๊ยอาตมาก็ ทั้งจะร้องไห้ทั้งจะขำด้วย ผมบ่ตายแล้วครับ เอาก็บ่ตายแล้ว ผมบ่ตายแล้วครับ ผมบ่ห่วงแล้วครับ ขอบคุณอย่างหลายครับ ผมบ่ตายแล้ว โอ้ย เอาเลย ผู้เฒ่าก็ให้เปลี่ยน หลวงพ่อกอดแล้วร้องไห้ ร้องไห้นะ อันนี้มันเป็นความผูกพันเนี่ย อาตมานี่จะมีบุญอยู่อย่างหนึ่งคือ กับพระอาตมา ไม่มีปัญหานะ